มีการแนะให้ผู้ปกครอง ครูรวมไปถึงชุมชนนะคะ ให้ความรู้ในการใช้กัญชาในกลุ่มเยาวชน ว่าควรสร้างทักษะการปฏิเสธค่ะ เมื่อถูกชักชวนให้ทดลอง และป้องกันไม่ให้เยาวชนนำกัญชาไปใช้ในทางที่ผิดค่ะ เภสัชกรหญิงนฤมลขันตีกุล เภสัชกรเชี่ยวชาญ รองนายแพทย์สาธารณสุขเชียงใหม่ ก็เปิดเผยถึงความห่วงใยของเยาวชนในช่วงที่มีการเปิดเสรีกัญชา ซึ่งจะมีผู้ปกครองพากันปลูกกัญชาในครัวเรือนเป็นจำนวนมาก ก็หวั่นเกรงว่าเยาวชนที่ขาดความรู้ อยากทดลองนำไปสูบ หรือนำไปใช้ในเรื่องของเพื่อความบันเทิงนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่ได้ปลดล็อกกัญชากัญชงออกจากยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าในขณะที่ร่างพรบกัญชากัญชงก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ทำให้เกิดข้อกังวลว่าอาจจะมีการใช้กัญชากัญชงในทางที่ผิด และเกิดผลกระทบต่อสังคมตามมา โดยเห็นว่าผู้ปกครองครูในโรงเรียนรวมไปถึงชุมชน ผู้นำชุมชนต้องให้ความรู้ในการใช้กัญชาในกลุ่มเยาวชนอย่างถูกต้อง และไม่ควรนำไปทดลองใช้ ต้องมีทักษะปฏิเสธเมื่อถูกชักชวนเพราะจะไปกระทบต่อการพัฒนาสมองที่กำลังเจริญเติบโต เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า เมื่อสมองเยาวชนถูกทำลายลง อาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตค่ะ ไปฟังเสียงท่านเภสัชกรค่ะ
ทำอย่างไรที่เราจะให้เขาเข้าใจให้ความรู้เขาแล้วก็ดูแลเขาต้องระมัดระวังคือคือต้องคืออย่าห้ามแต่ดูเฝ้าดูแล้วก็ให้ข้อมูลมันเป็นอันตรายต่อสมองลูกยังจะต้องเจริญต้องต้องต่อสู้กับเยอะในสังคมถ้าสมองลูกมีปัญหาแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เอ่อเช่นเพราะว่าตรงนี้มันจะทำให้เราเอ่อเคลิบเคลิ้มอันถ้าตัว ที เอช ซี เนี่ยมันก็มีสารที่เรียกว่าสารเมาทำให้เคลิบเคลิ้มอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขคิดอะไรก็อยากจะได้อย่างนั้นหรือบางทีก็จะถ้าสูงสูงมากๆก็จะหวาดกลัวสมองเราจะถูกกระตุ้นด้วยแบบนี้มันก็จะเป็นอันไม่ไม่เจริญหมายความว่าไม่ไม่พัฒนา
ก็เรียกเรียกได้ว่าน่าเป็นห่วงอย่างมากเลย
ค่ะ
ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้ก็ได้มีประกาศออกมาแล้วนะคะว่าให้กัญชาเนี่ยเป็นสมุนไพรควบคุม ห้ามใช้ในผู้ที่มีอายุต่ำกว่า
อืม
ยี่สิบ ปีหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรด้วย
ค่ะ ใช่อันตรายมาก
รวมไปถึงใช่ค่ะห้ามสูบในที่สาธารณะด้วย
ค่ะ เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดความรำคาญได้นะคะ
ค่ะ